When there's no more hope is left in me, I can see what comes my
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องป้องปายเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่าเป่า In France Family เด้อจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้สิพาทุกคน มาเฮ็ดอีหยังง่ายๆกันทุกคนจ้าก็คือ วิธีการเพาะถั่วงอกกินเองเนาะทุกคนจ้า ถั่วงอกของเราก็จะ ง่ายๆเนาะทุกคนจ้าคิดว่าแม่นไผก็คือจะเฮ็ดเป็นแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ อยากนำเสนอในแบบของตัวเอง <laughs> โอเคเนาะทุกคน แล้วก็จะ บ่มีหยังยากนะทุกคนจ้าก็คือ อันนี้จ้ะ เม็ดถั่วเขียวนั่นเองนะจ๊ะถั่วเขียวอันนี้ปกแช่น้ำหนึ่งคืนนะจ๊ะทุกคน แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็จะเฮาก็ หลังจากเฮาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเฮาก็จะมาพักให้ มาล้างให้มันนั่นอีกเทื่อหนึ่งนะทุกคนจ้ะแล้วก็มาพักไว้ให้ ให้ให้ให้มันแห้งให้มันแห้งให้ในมันแห้งทุกคน ถ้าเฮาเอาถ้าบ่พักไว้เฮาแช่ได้มันก็จะนานขึ้นนะทุกคนพักมันแห้งแล้วมันก็จะออกหน่อน้อยๆแบบนี้เห็นบ่ทุกคนจ้ะ หน่อมันน้อยๆขึ้นมาแบบนี้เนาะ มีหน่อน้อยๆแบบนี้ทุกคน แล้วก็เฮาก็สิแบบนี้เนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆทุกคนจ้ะบ่มีหยังยาก เฮาก็จะเพาะด้วย กระดาษทิชชู่นั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้ะกระดาษทิชชู่นะจ๊ะทุกคนหรือว่าเจียเช็ดมือนั่นเองเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้ เจียทิชชู่ประมาณนี้เนาะ ไผสะดวกใส่ผ้าก็ใส่ผ้าทุกคนแต่ว่า ลองเบิ่งว่าเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วทุกคนที่ใส่ผ้า ที่อันนั้นใส่เฮาใส่ผ้าน่ะแหม แต่ว่าก็จะลองเป็นวิธีแบบใส่ เจียเช็ดมือลองเบิ่งว่า สิ work บ่นะทุกคนจ้าโอเคจ้ะเดี๋ยวเฮาก็ไปเฮ็ดกันเลยเนาะ อันนี้มือที่สองนะทุกคนจ้า มือที่หนึ่งลืมถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มือที่สอง ถาดหนึ่ง สองมือเห็นว่าทุกคนสองมือกันยาวละ จ้าพี่น้อง เห็นบ่ มื้อเช้าอันมื้อเช้านี้ถ่ายให้เบิ่งมันยังเอ่อเช้านี้บ่ถ่ายยังบ่ยังบ่ยาวปานนี้เนาะเห็นบ่อันนี้ยาวแล้วพี่น้องนี่ สองมื้อเห็นบ่ สองมื้อมันยังยาวยาวแล้วพี่น้อง เห็นบ่สองมื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเอ่อ มื้ออื่นตอนแลงก็อาจจะได้เก็บแล้วพี่น้อง มื้ออื่นตอนแลงก็อาจจะได้เก็บละ จ้า อันก็สั้นที่สองแล้วพี่น้องเฮ็ดสองเฮ็ดอ่า ถั่วนั่น สองกำมือได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ยาวเลย เฮ็ดกินเองพี่น้องก็อย่างนั้น นี่เป็นบ่ ให้ได้ให้ไปใกล้ๆ ตุ้ยๆอวบๆ โอเคนะจ้าเดี๋ยวมา สบายดีตอนเช้าด้วยพี่น้อง มาทุกคนจ้าแล้วแล้วถั่วงอกข่อย เพียงสามมื้อเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ สามมื้อเท่านั้น โอเคเนาะ เราไปเก็บกันเลย ไปเก็บ ไปเก็บถั่วงอกกันนะทุกคน ว้าวสามมื้อ สุดยอด ยาวไวขนาดเลย ทุกคนเบิ่งใกล้ๆ เฮ็ดง่ายๆถ้าบ้านเฮาเฮ็ด ปลอดสารพิษอีก เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอจ้าทำเองกินเองนักเลงพอเขาว่าแม่นบ่ทุกคนจ้า โอเคจ้าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้าทุกคนจ้า ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะทุกคนจ้าฝากกดกระดิ่งให้นำด้วยจ้า ตุ้งติงตุ้งติงเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะทุกคนจ้า